สายเปลแม่แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะขาดที่ไม่
สนับสนุนโดย สบู่เภสัชหอมไกลไปถึงข้างบ้าน โอโมซันชายชุดหอมสดชื่น ผ้าขาวสว่างและสีสันสดใส
แกกับฉันเนี่ย มันตกอยู่ในที่นั่งเดียวกันเลย ลูก อยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ก็สัมผัสไม่ได้ แล้วแกจะทำยังไงต่ออ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะทำยังไงทำยังไงที่จะ ห้ามสองคนนั้นได้ ดูท่าทางสองคนนั้นก็รักกันมากด้วย
ห้ามคนรักกัน มันเหมือนห้ามให้โลกหยุดหมุนเลยนะ แกห้ามไม่ได้หรอก
แต่ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าคุณเอิบบุญเขารู้ สองคนนั้นจะต้อง ทุกข์ทรมาน มากกว่านี้อีกเป็นสิบเท่าเลยนะ ฉันเชื่อ ว่าคุณเอิบบุญจะต้องทำทุกวิถีทางที่จะแยกสองคนนั้นออกจากกันเหมือนที่เขาทำกับฉัน
ไม่มีทาง ลองมาแยกสิ ฉันจะลุยให้แหลกเลย คราวนี้ฉันไม่ยอม
ฉันเจอมาแล้วฉันเจอมาแล้ว ฉันรู้ว่าเบื้องหน้ามันคือนรกฉันไม่อยากให้ลูกฉันเจอแบบนี้
พระพึง แกก็เลยคิดจะตัดไฟ ซะตั้งแต่ต้นลมเหรอ แกไม่คิดถึงความรู้สึกลูกบ้างเหรอ คนอื่นห้าม มันไม่เสียใจเท่ากับคนที่เป็นแม่ห้ามหรอกนะ นึกถึงตอนแกกับคุณพานุสิ ป้าอิ่มห้าม กับยายเอิบบุญห้าม แกรู้สึกยังไง แล้วแกยังจะทำแบบเนี้ยกับลูกอีกเหรอ
ฉันกลัวว่าลูกจะเสียใจ แต่สุดท้ายฉันก็เป็นคนที่ทำให้ลูกเสียใจ
เรื่องแบบนี้ บุญทำกรรมแต่ง พรหมลิขิตกรรมลิขิต แกก็เห็นแล้วนี่ ว่าทุกอย่างมันคือเรื่องบังเอิญ มันขึ้นอยู่กับกรรมของเขาทั้งคู่ละ ถ้าแกอยากจะขวาง ขวางไม่ได้หรอก
ของขวัญชิ้นนี้ เป็นของขวัญชิ้นแรก ที่แม่ได้รับจากมือลูก
ครอบครัวเขากับครอบครัวเรา มันอยู่กันคนละโลก ลูกไม่รู้หรอกว่าจะต้องเจออะไรบ้าง ฟังแม่นะเอม เลิกยุ่งกับเขาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นไม่ต้องมาพูดกับแม่อีก
ผมกับเอม เราตกลงคบกันแล้วครับ
แม่ไม่อนุญาต
แต่ผมจริงใจกับเอมจริงๆนะครับคุณน้า
ฉันบอกให้คุณกลับไป
คุณวินครับ งานเนี่ยปิดจ็อบไวได้กลับบ้านก่อนกำหนด คุณเอิบบุญเนี่ยต้องดีใจมากๆแน่ๆเลยครับ แต่เอ๊ จะมีบางคนกลับไปได้เฉพาะตัวหรือเปล่านะ เพราะว่าทิ้งหัวใจเอาไว้ที่นี่แล้ว เออไปเก็บของต่อดีกว่าครับ <laughs> ครับคุณวิน อืม
แม่
จะไปทำงานแล้วเหรอลูก
จ้ะ
กินข้าวหรือยังลูก คือแม่ทำแกงจืดไว้ให้นะ
กินแล้วจ้ะแม่
เออฆ่าเชื้อไปเลยเออดีมากดีมากลูก
โอ้โห ยาย สวยเชียว
สวยใช่ไหม
จะไปงานบุญที่ไหนจ๊ะเนี่ย สวยจ้ะ
ไหนไหนไหนสวยอะไร โอ้โหแม่จะโว้ย ไปขโมยผ้าถุงใครเข้ามาใส่จ้ะเนี่ยฉันไม่เคยเห็นแกใส่ตัวนี้เลยนะ
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะไปขโมยใครเรื่องอะไรนี่หลานฉันให้มานี่ยะ
หนูเอมนั่นเหรอให้เนื่องในโอกาสอะไรจ๊ะเธอฮะ
คือก็ ก็หลานชายเพื่อนยายเอมไง เขาฝากมาให้
เขาฝากมาให้ แล้วทำไมต้องฝากมาให้แกด้วย เอ๊ะโอ้โห แหมนี่กำลังมีหนุ่มรุ่นกระเตาะมาจีบอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะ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 กำลังมีความรักเหรือจ๊ะเธอ
แม่จ๋า แม่เชื่อเอมเถอะนะ คุณวินเขาเป็นคนดี เขารักเอม เขาไม่เคยพูดถึงฐานะชนชั้นอะไรเลยนะแม่
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องนี้แล้วกันนะลูก
อะไรเนี่ย กลับไปแล้วเหรอ ลาก็ไม่ลากันสักคำ นึกจะกลับก็กลับ นี่ยังไม่กลับ นึกว่าจะไม่ลากันซะแล้ว
ลาทำไมอ่ะ ผมยังไม่กลับ
ยังไม่กลับ
ผมเพิ่งไปส่งสกลที่ท่ารถ ให้เขากลับไปพัก แล้วอาทิตย์หน้าค่อยมาทำงานใหม่
แล้วทำไมคุณถึงอยู่ต่อ
เพิ่งมีงานใหม่เข้ามาเมื่อวาน
ที่สุพรรณเนี่ยนะ
ใช่ มาเมื่อคืนเลยบังเอิญมากเลยนะ ไม่ดีเหรอ ผมจะได้อยู่คุณนานๆไง
แล้วคุณย่าคุณไม่ว่าเหรอ
ไม่ได้นะตาวินย่าไม่ยอมวินจะต้องกลับกรุงเทพวันนี้
แต่ผมจำเป็นจริงๆนะครับคุณย่า
จำเป็นยังไงวินก็ต้องกลับกรุงเทพ
แต่ผม ฮัลโหลคุณย่า
พูดไม่เป็นคำพูด
แม่ครับใจเย็นๆสิครับหลานโตแล้วนะครับปล่อยปล่อยบ้าง
ไม่ได้ ดอกปีบ ไปบอกคนรถให้เตรียมรถฉันจะไปสุพรรณ
เดี๋ยวก่อนดอกปีบ คุณแม่ขาอย่าไปเลยนะคะ ยิ่งอารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรื่องจะยิ่งไปกันใหญ่นะคะ
ฉันไม่สน วันนี้ตายเป็นตาย ตาวินจะต้องกลับกรุงเทพพร้อมกับฉัน ว่าไง ย่ากำลังจะไปรับเราที่สุพรรณ
ให้ผมอยู่ต่อเถอะนะครับ ผมสัญญาว่าหลังเสร็จงานนี้ ผมจะบริหารห้างตามที่คุณย่าขอครับ
ไหนเมื่อก่อนแกบอกว่าแกไม่ยอม
ถ้าครั้งนี้คุณย่าทำตามที่ผมขอ ผมก็จะทำตามที่คุณย่าขอเหมือนกัน
งานนี้มันสำคัญกับแกมากเหรอตะวิน
ใช่ครับ
ก็ได้ แต่ว่าย่าให้เวลาแกตามที่แกขอนะแต่ถ้าแกผิดสัญญากับย่า แกห้ามมาต่อรองอะไรกับย่าอีก
ขอบคุณนะครับคุณย่า
คุณแม่ขา มันจะดีเหรอคะคุณแม่ งานนั้นมันเป็นงานที่ตะวินรักนะคะ
แล้วมันไม่ดีตรงไหนอะ ก็ตะวินเขาก็บอกนี่ว่าเขาไม่ได้เลิกเป็นทนาย แต่เขาบอกว่า เขาจะกลับมาช่วยฉันบริหารงานที่บริษัท <laughs> แค่นี้ฉันก็ดีใจแล้ว นางดอกปีบ ฉันนอนตายตาหลับแล้วฉันนอนตายตาหลับแล้วนางดอกปีบ แกว่ามันมีอะไรแปลกๆไหม อยู่ต่อก็ทำงาน
อืม ปกติคุณท่านก็รู้ทุกเรื่องอยู่นี่ค่ะ
เฮ้ยจึงดอกปีบฉันให้ช่วยคิด
คุณย่าครับ พี่วินเหรอครับ
อยู่สุพรรณโน่น บอกจะอยู่ต่ออีกเดือนหนึ่งมีงานสำคัญต้องทำ
เอ้า ผมก็อุตส่าห์รีบกลับนึกว่าจะได้เจอซะอีกอ่ะ
ย่าก็เศร้าคิดถึงเหมือนกัน
ขนาดขอคุณย่าอยู่ต่อเนี่ย ต้องเป็นงานใหญ่ระดับชาติแน่ๆเลยครับ อืม
นั่นน่ะสิ เมื่อก่อนก็ไม่เคยเป็นแบบนี้นะ และไอ้สุพรรณเนี่ยนะไปเช้าเย็นกลับก็ได้ แต่รอบนี้นะหายไปเลย
นี่ คุณย่าครับ พี่วินเนี่ย ติดงานหรือว่าติดสาวกันแน่ครับ นี่คุณย่า เผลอๆเดือนหน้านะ พี่วินอาจจะกลับมาพร้อมกับหลานสะใภ้ พามาไหว้คุณย่าก็ได้นะครับ
ทำไมแกพูดแบบนี้ หรือว่าหรือว่าตะวินตะวินคุยอะไรกับแกฮะ
นี่นี่นี่คุณคุณย่าคุณย่าครับใจเย็นครับ ผมพูดเล่นผมแค่พูดไปเรื่อยอ่ะ
เฮ้ย จะพูดแบบนี้นะใจไม่ดี
ไม่กลับมาแบบนี้เนี่ย ต้องหาเวลาไปเยี่ยมที่นู่นบ้างแล้วครับ
อืม ย่าว่าก็ดีเหมือนกันนะ พี่เราเนี่ยเขาก็คิดถึง วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราก็ลงไปเยี่ยมพี่เราสิ
จะได้ไปสืบให้คุณย่าด้วยไงครับ ว่าพี่วินเนี่ย หลานชายสุดที่รักแอบซุกซ่อนสาวเอาไว้หรือเปล่า
จะตีให้เลยรู้ใจย่า
ค่ะพี่กฤษ พี่วินจะกลับมาแล้วเหรอคะ
เสียใจด้วยนะ พี่วินติดงานเนี่ยต้องอยู่ต่อสุพรรณอีกเดือนนึง
โห อีกเดือนหนึ่งเลยเหรอคะ นี่กิ่งจะไม่ได้เจอพี่วินอีกตั้งหนึ่งเดือนเลยเหรอ
แล้วอยากจะเจอไหมล่ะ
โอ้โห นี่คุณทำเองหมดเลยเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลย
ทำเป็นสิ รู้ไหมใครสอนผม คุณย่าไง
เหรอคะ
ผมสนิทกับย่ามาก ท่านเป็นเหมือนแม่ของผมเลยล่ะ
อืมกฤษก็บอกว่าเขาสนิทกับแม่
ใช่กฤษสนิทกับแม่ ผมสนิทกับย่า ถ้าพูดคำว่าแม่ผมก็นึกถึงย่าเลยล่ะ เดี๋ยวท่านจะได้รู้จักคุณ และต้องรักคุณมากแน่ๆ
เอาไว้ให้แม่เอม ยอมรับเรื่องของเราก่อนดีกว่าไหมคะ แล้วคุณค่อยบอกเรื่องนี้กับที่บ้านคุณ
คุณไม่ต้องกังวลนะ ผมไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ผมจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ว่าเราสองคนเหมาะสมกัน และรักกันมาก ผมรักเอมนะ